สวัสดีครับพบกับรายการ Blind News Weekly ทางสถานีโทรทัศน์ VIP Thailand Television กับผม เถวพงษ์พวงเพชรคุณเท่ครับ
ดิฉันปฏิการเทพมงคลนุ้ยค่ะ
รายการ Blind News Weekly ของเรามีความพิเศษยังไงครับคุณนุ้ยครับ
เป็นรายการที่ดำเนินการอ่านข่าวโดยคนตาบอดทั้งสองคน คือพวกเราทั้งสองคนนะคะ
ครับและก็เป็นการรวบรวมข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์มานำเสนอในรายการนี้ใช่ไหมครับคุณนุ้ยครับ
ใช่ค่ะ
และช่องทางการรับชมล่ะครับคุณนุ้ยครับ
ช่องทางการรับชมก็คือสามารถดูผ่าน Roku Streaming ได้ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะติดตามผ่านทางสมาร์ทโฟนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ครับ
VIP Thailand ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถติดตามข่าวสารของรายการของพวกเราผ่านทาง Facebook ได้ที่ www.facebook.com/vipthailand ค่ะ
ครับ และส่วน YouTube ล่ะครับ
YouTube ก็คือสามารถ search หาผ่านทาง search หา VIP Thailand
ครับ
Television ได้เลยค่ะ
ครับหรือไม่ก็ที่เว็บไซต์นะครับ www.webblind.org นะครับแล้วเข้าไปที่ดูโทรทัศน์ดูทีวีนั่นเองนะครับแล้วก็จะสามารถชมรายการของสถานีโทรทัศน์ VIP Television รวมถึงรายการ Blind News Weekly ของเราด้วยครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเรามีข่าวที่น่าสนใจเริ่มข่าวแรกเลยครับคุณนุ้ยครับเป็นเรื่องความคืบหน้านะครับในงานพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับโดยเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานะครับที่ศาลา เตชะอิทธิพรวัดเทพศิรินทราวาสนะครับ โดยพระเทพปริยัติ วิมลนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารท่านผู้หญิงบุตรีวีระวัทยะ รองราชเลขาธิการร่วมประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอาทิสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมศิลปากรตำรวจจราจรกรุงเทพมหานครการประปานครหลวงนะครับในการเตรียมความพร้อมงานพระราชทานพิธีงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณวัดเทพศิรินทราวาสระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 นะครับพร้อมตรวจความคืบหน้า การบูรณะพระเมรุพระพาอิสริยาภรณ์รวมถึงศาลาประกอบ ที่จะใช้ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพของสมเด็จพระสังฆราชในครั้งนี้ครับ
ค่ะและท่านผู้หญิงบุตรีได้กล่าวในภายหลังการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตรวจความคืบหน้าของการบูรณะพระเมรุว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสังฆราชในวันที่ 16 ธันวาคม เวลา 16:30 น.ณ พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสแล้วก็ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมงานบำเพ็ญพระราชกุศลพระอัฐิ ในวันที่ 19 ธันวาคม แล้วก็ในวันที่ 20 ธันวาคมนะคะ พิธีบรรจุพระสรีระรังคารโดยจะมีพิธีอัญเชิญพระอัฐิไปประดิษฐาน ยังตำหนักเดิม ส่วนพิธีสรีระรังคาร จะอัญเชิญไปบรรจุยังพระวิหารเก๋งวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งการบูรณะพระเมรุพลับพลาอิสริยาภรณ์รวมถึงศาลาประกอบการดำเนินการเสด็จ สมบูรณ์แล้วเหลือเพียงปรับภูมิทัศน์โดยรอบเท่านั้นค่ะ
ครับโดยทางรองราชเลขาธิการนะครับท่านผู้หญิงบุตรีวีระวิทยะนะครับยังได้กล่าวต่อ ว่านะครับสำหรับการประชุม เตรียมความพร้อมงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสังฆราชนั้นนะครับได้มีการหารือถึงการจัดพื้นที่รับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์นะครับสมเด็จพระราชาคณะและผู้นำคณะสงฆ์จาก13ประเทศนะครับรวมถึงผู้ที่มาร่วมงานในนามแขกของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตข้าราชการซึ่งทั้งหมดนี้รวมประมาณ 4,500 คนนะครับรวมถึงการจัดระบบการจราจรรอบวัดเนื่องจากวัดเทพศิรินทราวาสเนี่ยนะครับมีขนาดพื้นที่จำกัด ส่วนพื้นที่ที่จะให้ประชาชนมาร่วมพิธียังวัดเทพศิรินทราวาสนะครับโดยได้มีพื้นที่ที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้ถวายดอกไม้จันทร์และมีในพื้นที่ดังกล่าวจะมีที่พักมีน้ำดื่มมีอาหาร หรือตลอดจนมีโรงทานนะครับอยู่ในบริเวณลานข้างพระอุโบสถโดยจะมีจอภาพขนาดใหญ่ถ่ายทอดสดจากบริเวณพระเมรุไปให้ประชาชนได้รับชมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเสร็จ พระราชพิธีแล้วเนี่ยนะครับจะเปิดให้ประชาชนได้มาถวายดอกไม้จันทร์ ตรงพระศพเนี่ยนะครับสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะครับยังบริเวณโดยรอบพระเมรุด้วยนะครับ
ค่ะแล้วท่านผู้หญิงบุตรีก็ ยังได้กล่าวว่าได้รับรายงานว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะอัญเชิญพระรูปพระโกศพระศพสมเด็จพระสังฆราชมอบให้แก่ทุกอำเภอทั่วประเทศนำไปประดิษฐานยังวัดที่ให้ประชาชนได้ถวายดอกไม้จันทร์นะคะส่งเสด็จสมเด็จพระสังฆราชส่วนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะทางคณะสงฆ์ก็จะจัดให้มีการวางดอกไม้จันทร์ทุกวัดในเขตกรุงเทพมหานคร ในการส่งสมเด็จพระสังฆราชเป็นครั้งสุดท้ายนะคะทั้งนี้ก็ต้องขอความร่วมมือประชาชนสามารถไปร่วมพิธียังวัดใกล้บ้านได้เนื่องจากว่าทางพื้นที่รอบบริเวณของวัดเทพศิรินทราวาสค่ะมีจำกัดไม่สามารถที่จะรองรับประชาชนที่จะมาจากทั่วประเทศได้นะคะ
ครับอันนี้ก็คือความคืบหน้านะครับของ พระราชพิธีนะครับพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองนะครับอยู่ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 ธันวาคมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 16 ธันวาคมนะครับซึ่งจะเป็นวันที่มีการประกอบพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพนั่นเองนะครับตรงนี้ก็อยากแจ้งให้กับประชาชนนะครับหรือผู้ที่รับชมรายการ Blind News Weekly ของเราได้ทราบนะครับว่าในวันที่ 16 ธันวาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็ถ้า ใครไม่ใช่วันที่ 16 ธันวาคมเนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปร่วมที่วัดจริงๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปที่วัดแถวบ้านได้นะครับเพราะการเดินทางไปยังวัดเทพศิรินทราวาสเนี่ยก็อาจจะประสบปัญหาทางด้านการจราจรพอสมควรและก็พื้นที่ก็จะมีจำกัดด้วยนะครับคุณนุ้ยนะครับเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
พักสักครู่นะครับและกลับมาพบกันอีกครั้งในเบรกที่2นะครับในช่วงเบรกที่2เรามีข่าวคราวอะไรน่าสนใจไหมครับคุณนุ้ยครับ
ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการประมูลคลื่นความถี่ 4G นะคะแล้วก็จะเป็นข่าวของความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ
ครับน่าสนใจทีเดียวครับพักสักครู่ครับ